สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai คลิปนี้นะคะจะเป็น random ในหัวข้อ สถานการณ์ความรักระหว่างคุณและเขานะคะ สถานการณ์ความรักระหว่างคุณและเขาคนนั้นที่เป็นประเด็นปัญหาอยู่ในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป การทำนายดวงของเราเป็นการทำนายดวงโดยทั่วไปนะคะ อาจจะมีที่ตรงแล้วก็ไม่ตรงกับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็น random นะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาพบคลิปนี้ จะด้วยความตั้งใจหรือว่าบังเอิญมาพบสามารถรับฟังได้นะคะ ลองฟังดูก่อนเนาะอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้เอาละค่ะตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะคะ เดี๋ยวเรามาขอเช็ค ขอดูสถานการณ์นะคะ ขอดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงเวลานี้นิดหนึ่ง ขอดูสถานการณ์คุณและเขานิดนึงนะคะ ไพ่จะมีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ โอเค โอเคค่ะ วันนี้คือใบแรกนะคะ ใบที่สอง โอเค ใบที่3นะคะ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ย อยากจะปรับความเข้าใจกันหรือเปล่าคะ ดูเหมือนมีปัญหากันเนาะ เดี๋ยวขอ Oracle Card 2 ใบนะคะ เพราะดูเหมือนไพ่ออกมาบอกว่าทั้งคู่อยากจะง้อกัน ทั้งคู่อยากจะคืนดีกันนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกคิดถึงซึ่งกันและกัน ดังนั้นสถานการณ์ที่ปรากฏขึ้นจะต้องเป็นคนที่มีปัญหากันเนาะ อาจจะทะเลาะกันอยู่นะคะ หรือว่าไม่ได้คุยกัน อาจจะ2อาทิตย์ขึ้นไปนะคะ หรืออาจจะไม่ได้คุยกันเมื่อเร็วๆนี้ แต่ในขณะที่ไพ่ปรากฏขึ้นมานะคะ คุณและเขาถึงแม้ว่าจะไม่มีการ conversation การพูดคุยกัน แต่ความคิดถึงดึงดูดถึงกันได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่ไพ่บอกเลยเนี่ยเหมือนคุณอยากจะปรับ เขาเรียกอะไร ปรับความเข้าใจกัน เห็นไหม ไพ่ใบแรกก็คือเหมือนอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกัน อยากจะคืนดีกันเนาะ อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีความ เอื้ออาทรต่อกัน มีความเมตตาต่อกันนะคะ ดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะคิดถึงเขา เขาคนนั้นก็มีความรู้สึกคิดถึงคุณเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้สรุปแบบนี้แล้วกันนะคะสำหรับทาโร่ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้แบบ random นะคะ จะเป็น คนที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เงียบกันไปนะคะจะด้วยปัญหาอะไรก็ตามแต่ตอนนี้คุณไม่ได้คุยกันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ส่วนตัวเขาก็เหมือนกันนะคะมีความคิดถึงกันหรือไม่ในตอนนี้นะคะคุณอาจจะแบบกลับมาคุยกันแล้วแหละเนาะ แต่ก็ยังมีอีโก้กันทั้งคู่เนาะเดี๋ยวเราขอดู Oracle 2 ใบนะคะ เขาคิดถึงคุณค่ะ คนคนนี้คิดถึงคุณนะคะแล้วก็ ความคิดถึงตรงนี้ถ้ามองจากหน้าไพ่เด่นชัดมากเลยนะคะ ช่วงเวลาที่แยกจากกันต่างคนต่างกุมขมับต่างคนต่างเครียดนะคะพยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องงานโฟกัสเพื่อน Family หรืออะไรก็ตามแต่นะคะแต่มันก็คิดถึงนะคะดังนั้น พลังงานของความคิดถึงอย่างที่ครูไอได้พูดไปตอนแรกเลยนะคะ มันเชื่อมโยงกับ Oracle Card ที่คุณได้คนที่คุณกำลังมีประเด็นอยู่ในตอนนี้สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นเนาะสถานการณ์คุณและเขาจะเริ่มดีขึ้นแน่นอนเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นใบแรกมาดูใบที่2กัน โอ้ไพ่ตกอ่ะโอเค โอ้สำหรับความสัมพันธ์คุณและเขายังมี passion ร้อนแรงต่อกันนะคะและตอนนี้มันทวีคูณมันมีพลังงานที่แบบว่า ความรู้สึกดีๆมันเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็พลังงานตรงนี้อะค่ะมันเป็นเหมือนไฟเนาะที่กำลังลุกโชนแล้วก็ อยากที่จะกลับมาพูดคุยกันในเร็วๆนี้นะคะความคิดถึงส่งถึงกันได้อย่างที่วายได้บอกไปนะคะอะไรก็ตามแต่ถ้าเราเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะณเวลานี้ Random ในคลิปนี้นะคะเป็นพลังงานโรแมนติกตั้งแต่ใบแรกนะคะจนมาถึงใบที่5นะคะเราใช้เป็น Tarot แล้วก็ Oracle Card ผสมกัน เป็นสัญญาณของการกลับมาคืนดีกันของคนที่ทะเลาะกันของคนที่เลิกลากันไปนะคะหรือคุณอาจจะเงียบกันไปจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่แต่นับจากที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะขอให้คุณดึงดูดขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ คิดอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะความคิดของคุณจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเค ใบนี้นะคะ เขามีความรู้สึกเหงามากๆเลยนะคะ ความรู้สึกเหงาตรงนี้เนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าขาดคุณไม่ได้ ตัวคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย พยายามที่จะลืมแต่ก็ลืมไม่ได้ ดังนั้นโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นกว่าเดิมสูงมากๆเลย เดี๋ยวเรามาขอเช็คพลังงานความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีกับคุณกันดีกว่านะคะว่า ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวขอใช้เป็นอีกสำรับหนึ่งละกันเนาะ ขอดูซิ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาอยากปรับความเข้าใจกันนะคะ เขามีเป้าหมายที่อยากจะขอโอกาสอีกครั้งนะคะ เพราะเขารู้แล้วนะว่าคุณเป็นคนสำคัญ เขาขาดคุณไม่ได้ นี่เห็นไหม ด้วยพลังใจแล้วก็ความคิดถึงที่เขาแบบ มีให้คุณเสมอมาในช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกันนะคะ ตอนนี้เขาค่อนข้างจะมีความพร้อมมากๆเลย ที่จะเป็นฝ่าย take action ที่จะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณก่อนนะคะ จากที่มองเนี่ย เขาคิดแต่เรื่องคุณเลยนะคะ ในตอนนี้ในหัวของเขาไม่ได้คิดเรื่องอื่น โอเค ในช่วงเวลางานเขาก็ทำงานใช่ไหม แต่เวลาที่เขาแบบอยู่คนเดียวกลางคืนแบบเนี้ยก่อนจะนอนนะคะ ก็มีแต่เรื่องคุณเข้ามาในความคิด แล้วก็มันเป็น สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ เขาปล่อยให้เวลามันยาวไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะมันจะกระทบเรื่องอื่นไปหมดเลย ชีวิตเขาก็ไม่มีความสุขด้วย เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เขามีความคิดถึงคุณแล้วก็อยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณให้เร็วที่สุดนะ แล้วตัวคุณนะคะแล้วตัวคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา แล้วตัวคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณให้อภัยเขานะคะ คุณยอมเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้อภัยเขา คุณรักเขานะคะ อะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วก็ให้มันแล้วไป ตอนนี้นะคะ คุณเพียงแค่รอให้เขา take action ก่อนหน้านี้แน่นอนนะคะ คุณพยายามง้อ คุณพยายามทำอะไรหลายอย่างให้เขาแล้ว แต่มันก็นิ่งเงียบ จนคุณปล่อยวางนะคะ พอคุณปล่อยวางได้ ทำให้ทบทวนอะไรหลายอย่างมากขึ้น มันก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่คุณและเขาจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันแล้ว เขาอยากที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ อยากจะติดต่อคุณ อยากขอโอกาส คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขานะคะ ทั้งคู่ยังมีแรงดึงดูดแห่งความคิดถึง ทั้งคู่ยังมีแรงดึงดูดแห่งรักนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบเป็นบทสรุปความรู้สึกคุณและเขาในตอนนี้ โอ้ บทสรุปสำเร็จสมหวังนะคะ คุณจะแบบเขาเรียกว่าคุณและเขา เป็นเหมือนชิ้นส่วนสำคัญที่ขาดหายกันไปนะคะ รอวันที่จะได้มาต่อกันติดอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นใครนะคะที่ เข้ามาดูคลิปนี้นะคะเป็นแรนดอมความรู้สึกของคุณทั้งคู่ไม่ต่างกันนะคะ ยังมีความต้องการกันและกันอยู่ในชีวิต ความสัมพันธ์นับจากนี้จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะคะ คิดหวังสิ่งใดในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างจะมีความราบรื่น เมื่อคุณเข้ามาฟังในคลิปนี้ ตั้งแต่สถานการณ์ที่เป็นอยู่จนมาถึงในเรื่องของความรู้สึก ถ้าตรงนั่นคือคลิปของคุณนะคะ อย่างที่ได้บอกไป Random Random ก็เป็นคลิปสุ่มนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอ่านแบบ general reading อาจจะมีที่ตรงนะคะ แล้วก็ไม่ตรงกับคุณฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับความคิดคุณคิดอย่างไรเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณเชื่อมั่นในกฎแห่งความดี คุณเชื่อมั่นในการคิดบวกนะคะ คุณเชื่อมั่นว่าคลิปนี้คือของคุณ คุณสามารถนะคะที่จะเนรมิตความฝันนั้นให้เป็นจริงได้ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือก เอาโทษทีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูแรนดอมนี้ ทีนี้เดี๋ยวขอดูนะคะว่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอสัก3ใบนะคะ ขอดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณ วันนี้เราจะใช้ไพ่หลากหลายสำรับนะคะ <laughs> ตัวเขาอยากบอกอะไรกับคุณ โอเค มาแล้วค่ะ เขาจะบอกว่า เขาเข้ามาหาคุณน่ะ เขาจะมาในเชิงธุระปะปังนะคะ หรืออีกในหนึ่งเขาก็อยากจะบอกคุณว่า การที่เขาแบบมาถามคุณเรื่องอื่นน่ะ จริงๆแล้วจุดประสงค์อ่ะ คือเขาอยากคุยนะคะ ก็เหมือน อาจจะทักมาคุยเรื่องงาน อาจจะทักมาทำเป็นถามไถ่เรื่องอื่น แต่จริงๆจุดประสงค์ก็คือมาง้อนั่นเองนะคะ ขอให้คุณแบบได้เข้าใจในบริบทของเขาด้วยเนาะ ระวังมีโลกใบที่2ใบที่3นะคะ อ๋อแสดงว่าเขาค่อนข้างที่จะหึงคุณนะคะ เขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นตัวเลือกของคุณหรือเปล่า จริงๆแล้วคนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนขี้หึงแต่ไม่แสดงออก แล้วก็อาจจะหลงไหลในตัวคุณมากนะคะ ที่เขาโกรธเขาอาจจะหึงคุณก็ได้แต่เขาไม่พูดนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นในลักษณะของการประชดประชันการเจ็บปวดนะคะ เขาอาจจะคิดว่าคุณมีคนอื่น เขาอาจจะคิดว่าแบบคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขา ดังนั้นนะคะที่มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน คุณควรที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริงให้เขาได้รับรู้หน่อยนะ โชคดีลาก่อนนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาพยายามจะตัดใจจากคุณนะคะ เขาพยายามที่จะปลดให้คุณแบบได้เดินต่อไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีเขา แต่ทุกครั้งเนี่ยเวลาที่เขารู้สึกแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่ความรู้สึกจริงๆของเขานะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวขอดูความรู้สึกของคุณบ้างเป็นอย่างไร ค่อนข้างจะเป็นแบบคนคนนี้ค่อนข้างจะมีฟอร์มนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอ แล้วก็รักษาภาพพจน์เป็นที่หนึ่ง ความรู้สึกของคุณที่มีกับเขา คุณบอกว่าถ้าล่ามโซ่ได้ก็ทำไปแล้วนะคะคุณก็หึงเขาเหมือนกันนะคะ <laughs> เขาอาจจะเป็นคนที่ดูลุคเจ้าชู้อะเนาะ อันนี้อะไรอะ ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ก็ไม่หนีไปไหนอ๋อปลดบล็อกฉันที ปลดบล็อกฉันทีนะคะ เขาบล็อกคุณอยู่หรือเปล่า <laughs> คุณอยากจะบอกว่าให้เขาปลดบล็อกนะคะ โอเค หยุดทะเลาะกันนะ มาเริ่มต้นกันใหม่ให้ดีกว่าเดิม อ่ะ อันนี้เป็นความรู้สึกของคุณ ทีนี้ขอ timing เวลาในการกลับมาคืนดีกันนิดหนึ่ง ขอ3ใบ อ่ะ โอเค เราจะใช้เป็น Tarot Original นะคะ ขอเวลาที่ชัดเจนนะคะ การกลับมาคืนดีกัน ขอเวลาที่ชัดเจนนะคะ ในการกลับมาคืนดีกัน ขอทราบระยะเวลานิดหนึ่งนะคะ Chariot Tower และก็ King of Pentacles เร็วๆนี้ค่ะ ไม่นานไม่นานเลยนะ หลังจากที่คุณเข้ามาพบคลิปนี้ ไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะ เร็วสุด หรือไม่ก็ไม่เกิน 2 อาทิตย์ให้นะคะ นับจากที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ หรือบางคนในขณะที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะคะ อาจจะได้เมสเสจแบบคุณเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะแรงดึงดูดตรงนี้อาจจะแรงกล้าก็ได้ เพราะว่า Chariot Tower King of Pentacles อะค่ะ เขาจะมาแบบคุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เป็นอะไรที่ไม่คาดหวังเซอร์ไพรส์หนักมาก โดยที่คุณก็แบบงงเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ใบแรกจนมาถึงตอนนี้ Energy มันอบอวลไปด้วย passion ร้อนแรงเหมือนไฟลุกโชนนะคะ Tower ก็ปรากฏขึ้นมานะคะ มันหมายถึงรวดเร็วนะคะ รวดเร็วมากๆ ดังนั้นครูไอให้เลยนะคะ สำหรับคนที่ถามว่าระยะเวลาในการกลับมาคุยกลับมาคืนดีกันเนี่ยประมาณขนาดไหน ไม่เกิน 2 อาทิตย์อย่างเลทนะคะ แต่ถ้าเร็วสุดนะอาจจะเป็นหลังจากจบคลิปนี้ไม่เกิน 2 ชั่วโมง หลังจากจบคลิปนี้ไม่เกิน 2 ชั่วโมง คุณจะได้รับการติดต่อจากเขานะคะ แล้วก็ตัวของเขาแน่นอนนะคะ เป็นคิงเหรียญ คิงเหรียญก็อย่างที่บอกกันนะ เป็นคนที่มีมาดนะ อาจจะมาชวนคุยเรื่องงาน ชวนคุยเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันจะราบรื่นนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็ค ขอเป็น Oracle Card อีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึง <laughs> ขอดูบทสรุปให้ก่อนนะคะ ขอดูบทสรุปให้คุณและเขานิดนึง เป็นยังไง ขอดูบทสรุปนิดนึง วันนี้เราจะใช้ไพ่หลายสำรับนะคะ บทสรุปคุณและเขาเป็นอย่างไรคะ โอเค คุณและเขาเป็นเหมือนโชคชะตา เป็นเหมือนพรหมลิขิตกันอยู่แล้วแหละนะคะ ขอให้คุณมีความศรัทธาเชื่อมั่นนะคะ นึกถึงคำนี้อีกแล้วอ่ะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน มีโอกาสพัฒนากลายไปเป็น twin flame กันได้นะคะ เห็นไหม เนี่ย คุณกับเขายากนักนะคะ ที่จะแบบเลิกลากัน ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามแต่นะคะ สุดท้ายก็จะได้กลับมาคืนดีกันอย่างแน่นอน แล้วก็หลังจากนี้ไปนะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยนะ คุณจะสมหวังจริงด้วยอ่ะ ไพ่ใบนี้สวยนะคะ โชคชะตาจะทำให้คุณได้ปรับความเข้าใจ แล้วก็จะทำให้คุณและเขาเกิดเป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมด้วย และอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะ เป็น ลักษณะของข้อความนะคะ ที่ทำให้คุณแฮปปี้ หรือไม่การกลับมาในครั้งนี้ เขาจะมีเซอร์ไพรส์ อาจจะมีของขวัญของฝากมาให้คุณนะคะ หรือไม่ก็มีโอกาสที่จะได้ไปสวีทโรแมนติกกันนะ เอาเป็นว่าให้คุณเตรียมความพร้อมนะคะ ที่จะรับ สิ่งดีๆจากเขาคนนั้นที่กำลังจะมาหยิบยื่นให้คุณนะคะ บทสรุปสวยมากๆเลยนะคะ ขออีกหนึ่งใบ โอเคค่ะ เรื่องจริง ครั้งนี้จะไม่มีการ ปิดบังความรู้สึกกันต่อไปแล้วนะคะ ความยุติธรรม ความจริงกำลังจะปรากฏให้คุณได้รับทราบแล้วนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกหรืออาจจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณทะเลาะเบาะแว้งกัน การกลับมาปรับความเข้าใจกันในครั้งนี้ เขาจะเคลียร์ เขาจะพูดทุกอย่าง เพราะว่าการที่เขาเปิดใจให้คุณ เขาต้องการอยากที่จะให้อนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นเป็นไปได้อย่างดียิ่งนะคะ ดังนั้นคุณและเขาไม่ใช่ตัวหลอกซึ่งกันและกันนะคะ มีโอกาสพัฒนากลายเป็นตัวจริงอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมให้จากสำรับนี้หน่อยนะคะ เป็นพันตา Oracle นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีทริคอะไรให้คุณ โอเค วันนี้แบบจะใช้ไพ่เยอะมาก <laughs> ขอดูบทสรุปนิดนึง คำแนะนำบทสรุป ใบแรกนะคะ คุณในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอย่าเพิ่งไปเครียดนอนหลับให้เพียงพอด้วยนะคะ แล้วก็ให้คุณพยายามคิดแต่สิ่งที่คุณอยากได้ อย่างที่วายบอกนะคะ หลายคนนี้โหแบบจิตใจโลนลี่เศร้าหมองนะคะ คุณไม่ต้องเศร้าหมองแล้วนะคะ ขอให้คุณ believe นะคะ ว่าสิ่งดีๆในเรื่องของความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเอง โอเค เนี่ยเห็นไหม คุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เชื่อมั่น ขอเพียงแค่คุณเชื่อมั่น ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีนะคะ คุณสามารถเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างได้ คิดอย่างไรเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือเรื่องจริง ใครนะคะที่มีพลังงานลบๆเนี่ย คุณลองสังเกตดูนะ ชีวิตของคุณเนี่ยมักจะดึงดูดแต่ปัญหา มักแต่ดึงดูดแต่เรื่องที่ไม่ดีเข้ามา การคิดบวกไม่ใช่โลกสวยนะคะ อย่างน้อยก็ทำให้คุณแฮปปี้มีความสุขกับตัวเอง รักตัวเองให้มากๆเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทีนี้ไพ่ใบที่2ออกมาบอกเลยนะคะว่าความรักใครที่มีปัญหาอยู่นะคะ ก็มีโอกาสสมหวังอย่างมากเลยนะคะ เสริมดวงในเรื่องของความรักนะคะ คุณสามารถที่จะถวายของนะคะ เป็นคู่ได้ก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความรักคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะคะ นับจากนี้ไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณเจ็บป่วยอยู่ก็จะหายดีนะคะ ถ้าคุณแบบเป็นโสดเนี่ย คุณก็จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามานะคะ หรือคนทะเลาะกันก็ได้กลับมาคืนดีกันอยู่แล้วนะคะ ทุกอย่างกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ แล้วก็มีเคล็ดลับมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ในไพ่ใบนี้บอกว่าเคล็ดลับในความโชคดีนะคะ ขอให้คุณพยายามใส่เสื้อสีขาวนะคะ ก็จะเพิ่มในความโชคดีของคุณนะคะ ดังนั้นวายมองว่าสีชมพูกับสีขาวอะค่ะ เห็นไหมสีขาวสีชมพูเนี่ยจะเป็นสีที่จะทำให้คุณแบบส่งเสริมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าส่งเสริมในความสำเร็จได้ อันนี้ก็เป็นเอาทริคมาฝากกันนะ โอเคสำหรับเพื่อนๆที่มาดู random นี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการทำนายโดยทั่วไป แต่คุณสามารถที่จะ manifestation หรือว่าเนรมิตความฝันคุณได้นะคะ คุณอาจจะพิมพ์ไปเลยนะคะว่าเชื่อมั่นรับนะคะว่าคลิปนี้เป็นของคุณ เขาและคุณเป็น soulmate เขาและคุณเป็น twin flame กัน เขาจะติดต่อกลับมาไม่เกิน 2 ชั่วโมง หรือว่า 2 วันนะคะ คุณสามารถที่จะ manifestation ได้เลยนะคะ ฝากไว้อย่างหนึ่งนะคะ คิดอย่างไรเป็นอย่างนั้น หลายๆคนนะคะ โอเคควายเข้าใจค่ะ บางคนอาจจะมีความไม่เชื่อนะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกท้าทายหรืออะไรก็ตามแต่ ดังนั้นไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นจริงไหม คุณลอง เชื่อมั่นศรัทธานะคะ แล้วก็ลองดึงดูดแต่สิ่งที่ดีดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะตอนนี้ความ Instagram นะคะ <laughs> รบกวนเพื่อนๆไปกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวใกล้ปิดเทอมแล้วนะคะ จะมาไลฟ์สดพูดคุยกันเนาะตอนนี้ก็ใกล้จะเมษาละ ก็จะมีเวลามากขึ้นนะคะ ยังไงทุกคนอยากจะฟังเรื่องกฎแรงดึงดูดพลังบวก หรือว่ามา sharing กันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าจะมาพูดคุยในเรื่องของการดูดวง ก็เดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์สดบ่อยๆในช่วงเดือนเมษายนนะคะ สัญญาสัญญา <laughs> อย่าลืมไปกดติดตาม Instagram ได้นะคะ gypsy_kruai หรือว่าเพจ Facebook Gypsy by Kru Ai โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ